ไปขึ้นรถเลย ไปเอาไปก่อนใช่ไหมเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นรถ เพื่อรองเท้าแล้ว
พี่ได เอาจุดได้แล้ว ฝากพี่ไดไลฟ์แป๊บเดียว ในธุระ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์น้องลินเลย
คน เดี๋ยววันนี้เราจะไปคอนเสิร์ตแล้วนะคะ อุ้ย ทำไมหน้าผากเป็นแบบนี้ล่ะ
แต่ชุดเพื่อนอะใส่ง่าย
ดูหน้าผากกูก่อน
ช่วยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวยแล้ว
ทำไมหน้าขาวคอดำยังวะในกล้อง
เออ เออ บีอ่ะ ก็ไม่
อุ้ย หน้าเดียวแล้ว
เฮ้ย ไอ้นี่มัน
ทำไม
มันมีสีดำเนี่ย มันจะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันมีสีฟ้าเนี่ย
สีฟ้านี่เหรอ
ไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ นี่ค่ะน้องหนูแพรว ขอบคุณค่ะ อยู่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่น เราเลยถ้าสุชะ
ใช่
ขอบคุณครับ อั่งเปายังไม่มาค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ลิลลี่เองนะคะ
เปิดแอร์ด้วย ร้อนมาก
สวัสดีค่ะ นี่ลิลลี่เองค่ะ แค่เปิดแอร์หน่อยดี
รีโมทแอร์หายไปไหน
เออ ขอบคุณครับ
ฮอนล่า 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 ฮอน
ใช่ ใช่ นี่คือลิลลี่เอง สวัสดีค่ะพี่มาร์ค นี่ไม่ใช่มาร์คค่ะ นี่ลิลลี่ค่ะ
เดี๋ยวไปเร็ว ทำไมไม่เรียก
เราชื่อน้องลิลลี่นี่นะคะ
พี่ตู้กัน
ใช่ ได้เพิ่งหายไข้
ไอ้เต้าใด
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย โต๊ะมีปากกาไหม
ร้อนค่ะ
วันนี้เจอกันงานกาชาดกระบี่นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไปยกค่าย
อะไรอะแปง
วันนี้เราไปยกค่ายค่ะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นคอนเสิร์ต น่าจะขึ้นคอนเสิร์ตประมาณ ขึ้นคอนเสิร์ต หนูไม่มั่นใจว่าวงอ่ะ วงขึ้น3 ทุ่มกว่า แต่ว่าหนูน่าจะขึ้นประมาณ4 ทุ่มกว่า
ให้รถน้องก่อน
ให้ไปเล่นหนังลังตา
เร็ว
เอาถึงอาตื้อนี่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน
แฟนค่ะคอลิลลี่
จะ2 ดาวแล้วสวัสดี1,000 กว่าคนด้วยค่ะ เม
มาเร็วมาให้ห้างเร็ว
ไลฟ์สดอยู่ด้วยแล้วก็เขาก็ถ่ายรูปแล้วก็นี่ค่ะ
อ๋อพี่เลิฟไปไหนพูดพี่ลิลลี่ไหนแล้วน้องลิลลี่ไหนแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เล่นมา น่ารักมากเลย ไปที่ไหนน้องมา
ค่ะกระบี่ค่ะ
ไปกระบี่เหรอแล้วพี่วิ่งไหมคะ
อยู่กระบี่
อยู่กระบี่เหรอ
ร้อนมากทุกคน เราต้องออกเดินทางกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าออกแต่งหน้าไม่ทันด้วย เพราะว่าพี่ดี้แต่งให้สามคนวันนี้ โอ้พี่ดี้แต่งให้สามคนเลย แต่งให้พี่เจน พี่ลิลลี่ แต่งให้พี่เจน แต่งให้หนูแล้วก็แต่งให้น้องแพรว ขอบคุณถั่วจากพี่ทอฝันด้วยนะคะ จะ2 ดาวแล้ว จะถึง2,000 คนไหมทำไมคนน้อยจัง หรือว่าเขายังไม่เลิกงานไม่หนูไลฟ์แบบไม่บอกด้วย ขอบคุณถั่วจากพี่การ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะ หนูไลฟ์1 ชั่วโมง แล้วก็พรุ่งนี้1 ชั่วโมง แล้วก็อีก2 ครั้งที่เหลือหนูจะมาไลฟ์ครั้งละ2 ชั่วโมงเหมือนเดิม แต่ว่านี่ก็คือเก็บเวลาเพราะว่ากลัวว่าเดือนนี้มันจะไม่ทัน เพราะว่ามันมี live stream ด้วย ในชุดกับรองเท้าน้องอะพออะไรคือน้องไม่ได้เอาลงจากอาปาหน้าถึงไม่รู้ใครเอาลงยัง <coughs> ขอบคุณ2 ดาวค่ะ สูงเท่าไหร่ สูง144อย่าบอกว่าสูงเลย เตี้ยอีตายแล้วเขาไปเปลี่ยนยางมาใหม่ทุกคน เป็นสีชมพูกำลังจะออกจากบ้านค่ะ ภูเก็ตยกค่ายไหม24นี้ หนูไม่รู้อ่ะ ไม่เมารถค่ะ เพราะว่านั่งรถจนชินแล้ว ไม่ได้ไป ไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับอ่ะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนยางพร้อมพี่ฟุกนะคะ